ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Master แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ล่าสุดอย่างละเอียด คราวนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Honda CX-7 ปี สองพันยี่สิบห้า รถ SUV ขนาดกลางที่กลับมาอีกครั้งด้วยการออกแบบใหม่ทั้งหมด พร้อมด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่มั่นใจได้ และความสะดวกสบายที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง Honda CX-7 รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดุดันและทันสมัยมากยิ่งขึ้น เริ่มจากกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคมฝากระโปรงหน้าสลักเส้นสายแบบสปอร์ตช่วยเพิ่มมิติให้กับตัวรถ เส้นสายด้านข้างดูพลิ้วไหวต่อเนื่องไปจนถึงด้านท้าย ซึ่งตกแต่งด้วยไฟท้ายทรงใหม่และสปอยเลอร์หลังดีไซน์สปอร์ต ล้ออัลลอยให้เลือกตั้งแต่ขนาด สิบแปด นิ้วจนถึง ยี่สิบ นิ้วสำหรับรุ่นสูงสุดภายในห้องโดยสาร Honda ใส่ใจในรายละเอียดอย่างชัดเจนด้วยวัสดุคุณภาพสูงพื้นผิวสัมผัสนุ่มเบาะหนังเดินตะเข็บสวยงามพื้นที่นั่งสบายทั้งแถวหน้าและแถวหลัง พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางเบาะหลังสามารถพับแยกได้เพื่อความยืดหยุ่นในการใช้งาน นอกจากนี้ยังมีไฟส่องสว่างภายในแบบ Ambient Light ระบบปรับอากาศแยกซ้ายขวาและซันรูฟแบบพาโนรามาที่ช่วยเพิ่มความหรูหราเทคโนโลยีใน CX-7 ใหม่ก็ถือว่าโดดเด่นเช่นกันหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ เสียงกระหึ่มจากชุดเครื่องเสียงพรีเมียม สิบสอง ลำโพงของ Bose จอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มระบบพร้อม Head Up Display ช่องชาร์จไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี ซี ครบทุกตำแหน่งที่หน้าด้านเครื่องยนต์ Honda CX-7 ปี สองพันยี่สิบห้า มีทางเลือกหลายรูปแบบรุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังประมาณ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ส่วนรุ่นไฮบริดจะใช้เครื่องยนต์แอตคินสัน สองจุดศูนย์ ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ สองร้อย แรงม้า ระบบไฮบริดนี้เน้นความเงียบการตอบสนองที่ดีและอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยม CX-7 ขับขี่ได้มั่นใจในทุกสถานการณ์ ช่วงล่างปรับแต่งใหม่ให้เกาะถนนและนุ่มนวล พวงมาลัยแม่นยำระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเรียลไทม์ เอ ดับเบิลยู ดี พร้อมระบบควบคุมอัจฉริยะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะในทุกสภาพถนน มีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Normal Sport Eco และ Snow ให้ผู้ขับขี่สามารถปรับตามความเหมาะสมขององค์การใช้งานเรื่องความปลอดภัย Honda ยังคงใส่มาเต็มชุด Honda Sensing เป็นอุปกรณ์มาตรฐานประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบป้องกันรถออกนอกเลนรุ่นใหม่เพิ่มระบบช่วยขับในสภาพการจราจรติดขัด กล้องรอบคันและระบบแจ้งเตือนรถเคลื่อนผ่านด้านหลังขณะถอยหลัง เพื่อความมั่นใจในทุกการเดินทาง Honda CX-7 มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยตั้งแต่รุ่น แอล เอ็กซ์ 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 แอล ไปจนถึงรุ่นท็อปอย่าง Touring รุ่นพื้นฐานก็ถือว่าครบครันแล้ว ในขณะที่รุ่นสูงสุดจะมาพร้อมเบาะระบายอากาศ ระบบนำทางและระบบช่วยจอดอัจฉริยะในแง่สิ่งแวดล้อม Honda ยังใช้วัสดุรีไซเคิลมากขึ้นในการผลิตในด้านอัตราสิ้นเปลือง รุ่นเบนซินอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ในขณะที่รุ่นไฮบริดสามารถทำได้ถึง สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับรูปแบบการขับขี่ และด้วยถังน้ำมันขนาดใหญ่ทำให้เหมาะสำหรับเดินทางไกลเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota อาร์ เอ วี สี่ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า Hyundai Santa Fe และ Nissan Rogue แล้ว ซี เอ็กซ์ เจ็ด มีจุดเด่นเรื่องความสมดุลทางด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความประหยัด Honda ยังคงรักษาความเชื่อมั่นจากผู้ใช้ในเรื่องความทนทาน และมูลค่าขายต่อที่ดี ในเรื่องความคุ้มค่าราคาของ Honda CX-7 ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านบาทไปจนถึงประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ถือว่าคุ้มค่าทั้งในด้านอุปกรณ์มาตรฐาน เทคโนโลยีและภาพลักษณ์ของแบรนด์ ซี เอ็กซ์ เจ็ด ใหม่ยังรองรับระบบเชื่อมต่อ Honda Connected ที่ให้ผู้ใช้ควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือไม่ว่าจะเป็นการล็อก ปลดล็อกรถ สตาร์ทรถจากระยะไกลตรวจ